ปรับสมดุลปืนในกลางซีซั่น War Blaze แน่นอนว่านอกจากการปรับตัวละครแล้วก็ต้องมีการปรับปืนกันด้วย วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีปืนอะไรที่โดนปรับกันบ้าง ปืนแรกนะครับผมก็คือ AS Val AS Val เนี่ยใน Warfare เนี่ยจะมีการเพิ่ม damage จาก 20 เป็น 21 แล้วก็ใน Operation เนี่ย damage ลดลงตามระยะนะครับผมก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับขึ้นไว้เพราะว่ามันยาวเกิน ของแต่งอย่าง Assassin Premium Barrel ในทั้ง 2 โหมดนี้เนี่ยการยิงเป็นชุดเนี่ยจะยิงเร็วขึ้นนะผมไม่ค่อย delay เท่าไหร่แล้วจาก 0.16 วิเป็น 0.14 วิ ใน Warfare เนี่ย damage โดนแขนเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 20 เป็น 26 หน่วย ใน Operation เนี่ยตัวคูณ damage โดนท้องเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 0.9 เป็น 1 ตัวคูณ damage โดนแขนขาเพิ่มขึ้นจาก 0.5 เป็น 0.6 ระยะของ damage ตามระยะเนี่ยดีขึ้นจาก 30 เมตร 45 เมตร เป็น 40 เมตร 60 เมตร เข้าใจง่ายเลยเนี่ยก็คือ damage เนี่ยจะเริ่มลดลงที่ 40 เมตรแล้วนั่นเองนะครับ M249 ทำให้ปืนนิ่งขึ้นในขณะยิง แค่นี้นะครับไซก้าค่า handle เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 49 เป็น 55 ในโหมด Operation เนี่ยก็จะมีการปรับแต่ของแต่งนะครับผมก็ Bump Stock Control เนี่ยเพิ่มขึ้นจากลบ6เป็น 4 หน่วย Accuracy เพิ่มขึ้นจากลบ16 เป็น 16 Handle เพิ่มขึ้นจาก 0 เป็น 4 Breakthrough Long Barrel Combo Control ลดลงจาก 15 เหลือ 7 หน่วย Defender Short Barrel Control ลดลงจาก 15 เหลือ 7 หน่วย MK47 ใน Warfare เนี่ยจะมีการปรับแรงดีดใหม่ให้ปืนมันนิ่งขึ้น ดีขึ้น อันนี้จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ในโหมด Op เนี่ย damage เพิ่มขึ้นจาก 40 เป็น 42 หน่วย ของแต่งอย่าง Ember Barrel damage เพิ่มขึ้นจาก 44 เป็น 45 ความเร็วกระสุนเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 685 เมตรต่อวินาที เป็น 700 เมตรต่อวินาที Battle Barrel damage เพิ่มขึ้นจาก 44 เป็น 46 ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นจาก 46 เป็น 47 ต่อไปก็จะเป็นปืนที่ปรับในโหมด Operation เท่านั้นนะครับ M250 ตัวคูณ damage โดนหัวเพิ่มขึ้นจาก 1.6 เป็น 1.82 หน่วย QCQ 171 Rapid Bolt Handle เพิ่มขึ้น 4 หน่วย Stable Bolt เอาค่าลบ Handle ออกแค่นี้แหละ Cannon Muzzle Brake Control ลดลงจาก 20 เหลือ 12 หน่วย Echo Suppressor Handle จากลบ8เหลือลบ4 Vortex Choke Control ลดลงจาก 15 เหลือ 7 ปืนพกทุกกระบอก ยิงพวกกิกกี้ในโหมด Operation แรงขึ้น ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปรับสมดุลปืนในครั้งนี้นะครับผมก็แน่นอนว่าปืนพกเนี่ยน่าจะโดนเยอะสุด เพราะว่าทุกกระบอกก็มันมีอยู่ 7 กระบอกก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับผมแต่ว่ามันปรับให้ยิงกิกกี้แรงขึ้น ก็ถือว่ามีประโยชน์ขึ้นมานิดนึงก็สามารถเอาไปลองเล่นดูกันได้นะครับผมสำหรับปืนพวกนี้เนาะก็จัดเลยครับเบิ่มๆคือลือนะ